ตำพริกค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ กำลังคั่วข้าวคั่วนะคะ ข้าวเหนียวคั่วค่ะ ตำเองค่ะ ตำทีละไม่เยอะค่ะ หมดค่อยตำใหม่ เพราะว่ามันจะเหม็นเขียวนะคะ ตำก็ต้องใช้ครกหินนะคะ เพราะว่ามันจะแหลกดีนั่นเองนะคะ <coughs> ชอบใส่ครกหินค่ะ เสียงครกเราดังเกินไป เราต้องเอาผ้ารองนะคะ เห็นไหมคะ เสียงมันก็จะซอฟต์ลงนะคะ แล้วก็ใส่หมวกด้วย เพราะว่าเราเพิ่งสระผม ใส่หมวกกันไว้นะคะ <coughs> นะ ข้าวคั่วกับพริกนะคะ เวลามันหมดมันจะหมดพร้อมกัน ถ้าคั่วใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ต้องคั่วทีละเยอะนะคะ ตำให้แหลกขนาดนี้เลยค่ะ เพราะว่าชอบนะคะ ชอบแบบนี้เลยนะคะ สีกำลังสวยค่ะ ไหม้เกินไปก็ตำมาพริกเราก็จะสีไม่สวยนะคะ ข้าวคั่วเหมือนกันค่ะ ข้าวคั่วประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ เรามาตำสีเราก็จะไม่ดำเกินไป แล้วก็ไม่ขาวเกินไปนะคะ มันก็จะตำออกมาแล้วมันจะสวยกำลังดีนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูข้าวคั่ว แต่พริกนี่สีสวยมากค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่สีงามเลยค่ะ
ค่ะ เดียนก็จะคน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 อย่างนี้ก่อนนะคะพี่น้อง คนๆ อย่างซี้ค่ะ เพราะมันเป็นครกหินค่ะ มันสิตำง่ายนะคะ ถ้าคนอย่างนี้ จากนั้นเราค่อยตำมันค่ะ เพราะว่าถ้าไม่คนอย่างนี้มันจะกระเด็นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าครกเขามันตำ ก็จะตำแบบละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะจ๊ะ นี่ละเอียดมากนะคะ ชอบตำให้มันละเอียดแบบนี้เลย เสร็จค่ะ ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง